สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้านะ หุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่นะครับ ของวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันพฤหัสบดีนะ เช้าวันพฤหัสบดีนะครับ สีส้ม สีส้ม นำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ส่วนท่านใดชนชอบหรือจะนำไปใช้ ก็ขอให้พิจารณาดูให้ดีก่อนนะครับ ประมาณนี้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ เน้นที่ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับ สำหรับเลขก็ขอให้มาแบบปังๆนะครับ มาบนมาล่างยิ่งดี อืมหรือมาแต่บนหรือมาแต่ล่างก็ดีหมดขอให้เข้านะครับ ประมาณนี้นะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในที่นี้ก็หมายความว่าให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ อ่าครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาชมกันเลยนะ ว่าวันนี้ มีอะไรบ้างนะครับ เมื่อวานนี้ เข้าไหม อ๋อ <laughs> อ้าวมาชมกันเลยนะครับ ชมกันเลยนะ เก้าศูนย์หนึ่งนะนี่เก้าศูนย์หนึ่งอยู่ตรงนี้ อาจารย์ขอเลือกเอาเฉพาะเก้ากับศูนย์นะ ส่วนหนึ่งใครชอบก็มาเอาตรงนี้นะครับ เก้าศูนย์หนึ่ง สามสี่ห้าหกเจ็ดนะ อ่าครับ มาจับคู่กันคราวนี้ สามเก้า สี่เก้าห้าเก้าหกเก้า เจ็ดเก้าอ่า ใครจะตัดตัวไหนออกก็ได้นะครับ ตัดหัวตัดท้าย ตัดกลางดีกว่า เพราะว่ามันมันชอบออกริมริมอืม ประมาณนี้ อืม สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์ เจ็ดศูนย์นะครับ อืม เราเน้นที่ห้าหกเจ็ดอยู่ท้ายๆนี่นะห้าหกเจ็ดนะครับ ตามนี้นะครับห้าหกเจ็ดนะครับ ครับห้าหกเจ็ดอ่าครบแล้วค่ะนี่ นี่เก้าศูนย์หนึ่งอยู่ตรงนี้นะ เอา นี่เอา มันทำไมทิ้ง อืม เอา เออ นี่เก้าศูนย์หนึ่งอยู่ตรงนี้นะอ่าครับเด่นนะครับอันนี้คู่เขาก็สามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับตามนี้นะครับ อ่าเรามาดูเราเน้นที่เก้านะเก้าอยู่ตรงนี้นะครับเก้าอยู่ตรงนี้นะ ยึกตรงนี้นะครับอ่าโอเคนะ เก้าตรงนี้ครับเก้า ครับ ชื่อตรงนี้นะครับอ่าเรียบร้อยแล้วจัดไปใครจะลูดก็ลูดใครจะวิ่งก็วิ่งใครจะเจาะก็เจาะใครจะวินก็วินนะครับแต่ขอบอกไว้นะครับชุดเจาะมันไม่ค่อยแม่น เมื่อวานนี้เข้าไหม เมื่อวานนี้สองสองโอ้ให้หนึ่งสองนะครับมาสองสองมีใครจัดเบิ้ลหรือเปล่าก็ไม่รู้ กันเบิ้ลไว้หน่อยนะครับอย่างวันนี้ให้เก้ากับศูนย์นี่ก็กันไว้หน่อย มันจะเบิ้ลไหมเนี่ย อืม มันไม่เบิ้ลก็หามก็คือเลขเลขแปลกๆอ่ะพูดอย่างนี้ แปลกมากเลยล่ะพวกนี้เลขอ่ะนะ เพราะโจทย์โจทย์มันก็สองศูนย์แปดสองสองนู่น สองก็คือ เจ็ดละ เจ็ดกลัวจะเป็นเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดนะอ่าเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับเน้นนะครับมัน <coughs> ขออภัยมันจะจามอืม อืม ไม่ได้เป็นหวัดหรอกแต่มันมันฝนตกเหรอ ฝนตกเลยเป็นอย่างนี้เนาะ ครับก็ตามนี้ก็แล้วกันนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี อ่าดวงสมพงษ์กันนะทั้งผู้ให้ผู้รับนะครับครับตามนี้เลยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ สี่นาทีกว่าครับโชคดีครับสวัสดีครับ